เต็มตึงเลยปีนี้นะเต็มตึงเต็มตึงเต็มแบบเรียกว่าเก้าสิบเก้าเปอร์เซนที่ว่ามันเต็มนะเพราะว่ามันยังมีบอนดอนกลางอันนี้เป็นบอนที่ว่าเขินว่าดินเค็มดินเค็มเข้ากะสี รุดรุดมู่เข้าตามที่เข้าไปเบิง่งทางในนะแต่ว่าเขาเบิง mm. เ่งโดยวรวมใน,นนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว <Hey. S 1> ยังมีอยู่ทรงสามมองที่ว่ามีปัญหา,าตรงแรงปีนี้จังค่อยซีเอา,เอาขี้แกบเอาฝุดลงไปใส่อีกพ่ละแจเบิ้งนั่นเพ่ละบอนที่มีปัญหาแต่ว่าเขาเบิงเ้งโดยวรวมนี้ก็โอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะ mm. งามงาม แถ่นี่นี่ที่ว่าเข้าไปจนยากคนละนี่นะเวลาเกี่ยวนี่กัน,นเป็นฟอนเข้านี่กายกันอยู่คนละนินะ <c oughs> เกี่ยวโบไปโบมาเพื่อนว่าแหละ,ะดีใจเนะพี่น้องเนะเห็นผลงานเห็นเข้าเขียวแบบซีนะสาวเห็นสาวนาเห็นเข้าเคียวเขางามก็โอ้ดีใจพี่น้องเอย มีเข้าห่วงที่สุกก่อนจะได้เด็ดออกเด็ดออกดึงออกแ่ว่ามันจังสิโบมีเข้าปนมันยำเอาเอาแนวนะเนาะไปยากแค่เจ้าวันดอกเข้าสิล่นเหมือนบ้า nha mang hen mang hen, anh mới sống năm phải cho nè thôi. Oh. <laughs> <laughs> มาฟกพรเอ่อเอาแหงจากบาทสะกอนน้ำซาพี่น้องกิบน้ำซาบ้างค่กนางสมเข้าเคียวงามพี่น้องเลย มนเข้าไปเมื mm ่อกี้นี <ikka> ้ก็จนเห็นแต่คอยห็างผ่านปากเขาเขาก็นยากเราถ้าเบิ้งมากเบิ้งผลมันเบิ้งเป็นอะไรบาดินนะหลังจากทีวานใส่ฮอร์โมนแล้วนะครั้งที่สองหลังจากหากก็ได้ฮอร์โมนมาก็ลองใส่เบิ้ง เจ้าวาได้มากได้ผลมาซะเลแต่เขากับเบิ้งตัวจริงน้ากันอีกเนาะพิสูจน์น้ำกันได้พี่น้องได้วา่าเ,เข้าปีนี้สีเป็นมากเป็นก้อนคักบอ่อคันท่ามาบ่มีเข้าเล็บกกระเทวันยุปโปใ้้ราและ,ะมาเบิง้งชมเขาลมพัดการเย็นดีพี่น้องเลย อยู่ทึงเทียงนี่กันลมพัดเวทเวทย่ลมพัดอ่อนๆแบบมื่อีนก่ะฝนชะตกแล้วก็จิงว่าได้มาสีดพนไดนะเสหามือก่อนนี่ก็กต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 ก,ตกหาโอกาสชววาววานสิได้สีดการจนว่าเข้าพ่นหลายเติบนะมันออกกันเซซอน,นฟันนำฮอร์โมน ของเข้ามาซีดมาบาบบึงบายบนิกาโตเหนียวแบบอ่อนๆน,นุ่มๆพี่น้องเลยที่มันมันได้ฝุ่นตัวนั่นบอกเรือว่าเม่นฝุ่นนั้นขี้งัวเมื่อก่อนกัดใส่ขี้งัวทางข้างนี่ไนงะน้ำขี้งัวน้ำน้ำขี้งัวมักไว้เป็นเดือนพ่นละหลังจากนั้นกัน นำมาผสมน้ำแล้วก็มาคดใส่เงามันแล้วก็มาซีดตัวนี้ตึมแปลว่าเสด็จหัวกันไวยันงัวพี่นองงอ้องเออเจ้าหน้าในเกี่ยวเข้าไปในงัวลงมานี่โอ้ยกินของพอนี้เสียดายแล้วนี่นะถ้าว่าหักษาได้มันจะเขี่ยวมันจะง่ญ่ขึ้นปีหน้านี่ก็ได้เห็นมากแล้ว,ลวนี่นะ ว่าสิไปหวเขาต้องไปนี่สิเป็นอะไรมันลักลอบขมานินกินนิจะได้ดี่วนเาัยั่ีต้มวนม้วนไ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พ่อวงขอลาไปก่อนได้พี่น้องได้ขอความสุขโชงดีจงเกิดมีแก่ทุกทุกทานที่้เกียรติติดตามแต่ตนจนจบด้อพี่น้องเนาะพบกันในคลิปต่อไปบาดินสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสาบายดี้บายบาย